เปิดมาลูกนี้อ้าวแล้วเน่งๆซ้ายโอ้เดินไปเรื่อยอ้าวแล้วจี้ลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ
สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับปราชญ์นะครับ กับรายการปราชญ์ป้ายยานะครับ
ซัดลูกนี้อ้าวเซฟได้ครับโอ้โห
วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องฟุตบอลไทยนะครับ วันนี้เราได้อยู่กับผู้ช่ำชองเชี่ยวชาญด้านฟุตบอลจากรายการเชียร์หน้าจอนะครับผม
ท่าเรือเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยท่าเรือเว้ย
คุณก็ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
คลองเตยอาร์มี่ครับ สวัสดีครับคุณนิว
ครับสวัสดีครับ
คุณนิวครับ
ครับผม
ไอการที่คุณนิวมาเริ่มทำรายการเชียร์หน้าจอเนี่ย จุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากอะไรอ่ะ
มันเริ่มจากการที่แบบทางผมแล้วก็ทีมนะเริ่มคุยกันว่าเฮ้ย
อืม
เดี๋ยวมันจะเข้าสู่แบบการแข่งขันใหญ่เช่นนะโอลิมปิกเอเชียนเกมซีเกมเฮ้ยนักกีฬาเราคือใครวะไอ้ถ้ามันเป็นฟุตบอลถ้ามันเป็นอะไรที่เป็นกีฬา mass ทั้งหลายแหล่เนี่ยคนรู้อยู่แล้วว่าเราต้องเชียร์ใครแต่ถ้าเป็นกีฬาแปลกๆล่ะอย่างเช่นฟันดาบกรีฑารวมไปถึงอ่ะอย่างเช่นที่เพิ่งผ่านไปก็คือกีฬาคนพิการเราจะเชียร์ใครใครคือนักกีฬาที่มีบทบาทน่าสนใจใครที่มีฟอร์มน่าสนใจใครจะได้ลุ้นเหรียญเราก็เลยมาทำตรงนี้ขึ้น
อ่า นั่นก็เลยเป็นที่มานะครับที่ผมชวนคุณนิวเนี่ยเขามาป้ายยาทีมฟุตบอลไทยลีกให้ผมนะฮะคุณนิวคิดว่าเสน่ห์ของฟุตบอลไทยมันมีเสน่ห์จุดไหนที่แบบได้ดูแล้วจะหลงรักหรือว่าชอบดูไทยลีกเลย
เสน่ห์ของไทยลีกคือความคาดเดาไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นผลการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการไปเชียร์บอลที่ข้างสนามเนี่ยมันมากๆมันเป็นความหลากหลายที่คาดเดาไม่ได้ทีมในไทยลีกเนี่ยมันจะมี moment ที่มีความรักมี passion กับฟุตบอลมากๆทุกทีมถ้าเราไปดูแบบฟุตบอลที่ประเทศอื่นเนี่ยบางทีนะมันก็จะมี
อันนี้ทุกทีมเลยปะ
moment แบบออกไปไล่ออกแต่ว่าของไทยอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบอ่ะไม่เป็นไรสู้ไหมนี่คือเสน่ห์ที่เขาชื่นชมว่าเขาก็รู้สึกประหลาดใจว่าตราบใดที่นักฟุตบอลอ่ะสู้เต็มที่ในสนามวิ่งเต็มที่สู้เต็มที่จบมามันคือจบ
อ่า ชนะก็ดีใจแพ้ก็ไม่เป็นไร อ่ะคุณนิวทีมแรกว่ามาเลยครับผม
วินาทีนี้นะไม่คุยถึงเขาไม่ได้จริงๆนะสำหรับสมุทรปราการซิตี้
ครับผม อ่า
นะฮะเป็นทีมที่น่าจับตามองมากนะอย่างโค้ชอิชิอิเนี่ยอย่างที่ผมก็เคยเห็นคุณปราชญ์ได้พูดถึงบ้างเป็นบางครั้งบางคราวนะในโซเชียลว่าแบบสนใจเพราะโค้ชคนนี้เป็นสไตล์ญี่ปุ่นแท้มีความละเอียดในเรื่องของรายละเอียดสูงมากซึ่งทำให้แบบทีมมันมีความน่าสนใจแต่ว่าปีนี้เนี่ยสมุทรปราการซิตี้เนี่ยมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือการเสียนักเตะตัวหลักเนี่ยออกไปให้ทีมอื่นมากก็เลยทำให้สไตล์การเล่นเนี่ยอาจจะดูมีปัญหาเล็กน้อยแต่ว่าอิชิอิก็ยังสามารถรวมทีมเท่าที่มีอยู่เนี่ยมาได้ดีทีเดียวถ้าสถานการณ์มันโอเคมันดีขึ้นนะก็สามารถไปเชียร์ได้อยู่แค่บางพลีตรงนี้นี่เอง
ใช่ใช่ อืม ทีมต่อไปคุณนิว
ถ้าคุณสนใจแบบฟุตบอลแบบกลุ่มเยาวชนกลุ่มที่แบบกลุ่มยังเติร์กที่เพิ่งขึ้นมา
อ่า
เนี่ยคือทีมที่น่าสนใจมากชลบุรี FC เนี่ยฉลามชลของเรา
เคยได้แชมป์ไทยลีกด้วย
เคยได้แชมป์ไทยลีกเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นพวกอ่ะวรชิตนะวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญอ่ะกฤษดากาแมนที่เพิ่งขึ้นมาเนี่ยจากเด็กน้อยในวันนั้น
อ่า
สู่ความเป็นผู้ใหญ่ที่ดีขึ้นในวันนี้เรียบร้อยแล้วจาก
อ่า
2-3 ปีก่อนที่แบบทีมอาจจะต่อแต่อาจจะอะไรบ้างแต่โครงสร้างทีมตอนนี้คือมันเต็มไปด้วยแบบเยาวชนเลือดแรงเลือดมันแรง
นักเตะที่เป็น key man ของทีมตอนเนี้ย
ถ้ามอง key man นะผมให้กฤษดากาแมนนะเพราะว่า
ก็ยังเป็นนักเตะไทยนะ
คือด้วยความที่รูปแบบของทีมของโค้ชเตี้ยเนี่ยเป็นการแบบเป็นแบบแผนที่น่าสนใจมากเลยนะเพราะนี่คือ
อืม
4-4-2 Diamond เป็นแบบไม่มีปีกเป็นฟุตบอลไม่มีปีกเราใช้วิงแบ็กเติมอย่างเดียวฉะนั้นอ่ะคนที่เป็นกองรับกองกลางตัวรับเพียงตัวเดียวอ่ะสำคัญมากกฤษดากาแมนเนี่ยปัดกวาดเช็ดถูงานได้ค่อนข้างสมบูรณ์มากก็ถือว่าอย่างที่บอกว่าเป็นทีมน่าเชียร์นะแล้วก็ทำให้แฟนบอลชลบุรีได้ลืมตาอ้าปากอีกครั้งนะในช่วงนี้
อืม อ่ะเรามาถึงทีมต่อไป
ด้วยความที่เราเป็นคนกรุงเทพนะเราก็ต้องยังอยู่แบบวนเวียนกับแบบกรุงเทพสักนิดนึงท่าเรือเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยท่าเรือเว้ย
คุณก็ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
คลองเตยอาร์มี่ครับ
ท่าเรือเนี่ยก็คือโครงสร้างท่าเรือเหมือนเดิมนักเตะต่างชาตินักเตะตัวหลักเนี่ยแกนส่วนใหญ่มันยังอยู่เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าก็จะเปลี่ยนแค่บางตำแหน่งเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแต่ว่าในส่วนของตัวหลักเนี่ยตัวที่เป็นตัวสตาร์ของทีมอย่างเซร์คิโอ ซัวเรสเนลสันโบนิยาก็ยังอยู่เหมือนเดิมรวมไปถึงอย่างนักเตะไทยที่น่าสนใจก็คืออย่างคู่กลางอย่างปกรณ์เปรมภักดิ์กับบดินทร์ผาลา
อืม ทีมนี้มีชาลีชัปปุยด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
<laughs> เขามี
อ๋อ
ลงมั่งไม่ลงมั่ง
อาจจะยังไม่ฟิตอาจจะยังไม่ฟิตนะฮะ
แต่ว่าแบบ ผมมองว่าชาลีชัปปุยเนี่ยเนื่องด้วยอาการบาดเจ็บของเขาอ่ะมันทำให้เขาไม่สามารถระเบิดฟอร์มที่สุดยอดที่เคยเป็นของเขาออกมาได้ทีนี้มันก็ต้องรอดูว่าเรื่องโค้ชองค์จะสามารถพลิกฟื้นชัปปุยให้กลับมาจ่ายบอลเฉียบคมได้เหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะจุดเด่นของชัปปุยอ่ะคือการเบียดปะทะแล้วจ่ายบอล
ตัวท่าเรือดีมากนะ
สถานการณ์โควิดเนี่ยมันทำให้การท่าเรือเนี่ยซึ่งอยู่ในทีมเป็นโซนสีแดงไม่ได้ซ้อมอย่างเท่าที่ควร
เจ้าของทีมท่าเรือมาดามแป้งผู้จัดการทีมฟุตบอลไทยคนล่าสุดเรื่องไฟดับนี่มันยังไงครับคุณนิว
เนี่ย หางานให้ผมอีกแล้วมันเป็นปัญหาทางเทคนิคตามกติกาไทยลีกคือถ้าคุณไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ภายในเวลาที่กำหนดก็ปรับแผนตอนนี้ทางมาดามเขาก็เริ่มปรับระบบไฟเรียบร้อยแล้ว
ไฟดับ โอเค
นะฮะ
ได้เดี๋ยวเรามาคุยถึงทีมต่อไปกันหน่อย
ทีมต่อไปเนี่ยในเมื่อกี้เราพูดถึงทีมกรุงเทพเนี่ยเราไปถึงทีมกรุงเทพอีกทีมหนึ่งนะอย่างโปลิศเทโรเป็นทีมที่อยู่มานานนะใครที่แบบเป็นแบบแฟนบอลรุ่นแบบเก่าๆหน่อยนะก็จะรู้จักอ่ะ
ครับผม
BC เทโรศาสนะ
ใช่
ซึ่งตอนนี้เขาก็มารวมทีมกับสโมสรตำรวจแล้วกลายเป็นโปลิศเทโรขึ้นมา
ผมจำได้แม่นนะภาพจำสมัยก่อนนี่คือแบบ The Gunner เมืองไทยนะชุดนี่คือแบบว่าเหมือนกันเป๊ะเลย กับอาร์เซนอลนะ
<laughs>
BEC เทโร
คือช่วงนี้ก็ฟอร์มก็คล้ายๆอาร์เซนอล
<laughs> โค้ชนี่คือใครครับโค้ชตอนนี้
นะครับ โค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชค
นักเตะเก่าด้วยนะ
นักเตะเก่านี่คือติดทำเนียบโค้ชหน้าตาดีแห่งยุคเลยก็ว่าได้ตอนนี้โค้ชอ้นเขาใช้แผน
โอเค
3-4-3 เน้นรุกเต็มรูปแบบแผงหลัง3คนกองหน้า3คนถ้าทุกอย่างมันลงตัวหรือมันก็จะดีเองแหละเราขอให้กำลังใจให้เวลากับโค้ชอ้นหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเป็นทีมเชียร์สนุกบุกมันสนามแข่งก็คือสนามบุญญาจินดาเนี่ยอยู่วิภาวดีรังสิตขับรถไปง่ายสามารถแบบซื้อตั๋วเข้าไปเชียร์อันนี้เราพูดถึงในกรณีที่ทุกอย่างมันเป็นปกตินะเปิดสนามเรียบร้อยแล้ว
อ่า อ่า อ่าครับผม ทีมสุดท้ายใช่ไหม
นครราชสีมามาสด้า
สวาทแคท
หรือแบบ สวาทแคทนั่นเองยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะตัวนักเตะไทยยังอยู่กันค่อนข้างพร้อมหน้าแต่ที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็คือตัวต่างชาตินะที่โดน
ครับผม ไม่ใช่ประธานสโมสรเหรอที่เปลี่ยน
ประธานสโมสรไม่เปลี่ยนแต่ประธานสโมสรกิตติมศักดิ์เปลี่ยน
อ๋อ ทุนต้องพูดเลยนะประธานสโมสรกิติมศักดิ์นี่คือขวัญใจผมคนหนึ่งเลยนะ
คุณวรวีก็เป็นนิมิตหมายดีนะที่ฟุตบอลไทยก็จะมีผู้ที่มีความสามารถรอบด้าน
ความสามารถด้านไหนครับผม
บัตรสื่อผมสั่นแล้วเนี่ย
<laughs> ก็อ่ะเราผ่านพ้นเรื่องประธานกิติมศักดิ์มาหน่อยฟอร์มตอนนี้ของทีมสวาทแคท
ช่วงนี้
เป็นไงบ้างอ๋อเราคุยเรื่องไม่โค้ชนะยังไม่ได้คุยเรื่องโค้ชเลย
โค้ชโจ
โค้ชโจ
ในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือผลงานโอเคนะแต่ว่าในปีนี้เผชิญความท้าทายใหม่ตัวผู้เล่นต่างชาติเนี่ยทางสโมสรโคราชเนี่ยไม่สามารถ
ล้างตัวไว้ได้
รั้งตัวไว้ได้ก็เลยเป็นปัญหาว่าต้องซื้อชุดใหม่เข้ามาแล้วยังไม่สามารถปรับจูนให้เข้ากับการเล่นณตอนนี้ได้แล้วเนี่ย4นัดที่ผ่านมาเพิ่งได้เล่นร่วมกันทั้ง4คนนะเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นเองยังไม่ได้เล่นเต็มแมตช์ด้วยซ้ำ
แล้วนักเตะที่เป็น key man ของทีมตอนนี้ครับ
ปราการหลังนะทีมชาติไทยคือความเด่นของโคราชเนี่ยคือเกมรับแต่ช่วงนี้อย่างที่บอกพอยิงไม่ได้เลยเนี่ยเกมรับก็งานหนักเกินไงโคราชเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่มีเกมรับที่ค่อนข้างเหนียวนะปีที่แล้วนี่คือติดอันดับ
อ่า เหนียว
top five เลย
ผมอยากถามเหมือนกันว่าทำไมลีกไทยถึงเป็นลีกเดียวที่แข่งค่อมปีผมอยากรู้ประเด็นนี้มากเหมือนกัน
ฤดูฝนน่ะมันเป็นปัญหาเขาก็เลยจะแข่งขันหนีหน้าฝน
อ่าครับผม
แล้วปรากฏว่าตอนนี้ฝนมันนอกฤดูไงมันโดนพายุ
เราสวดมนต์ไหมล่ะถ้าเราสวดมนต์เราก็ไม่มีพายุแล้วนะ
ก็ต้องดูนะเพราะว่าตอนนี้ก็เห็นว่าสวนกันหลายที่เหมือนกันนะ
โอเค เอางี้ผมถามคำถามเร็วๆดีกว่าถามแล้วตอบเลยนะสามทีมฟุตบอลที่คุณนิวเชียร์ในใจมีทีมอะไรบ้างครับ
ชลบุรี BG สมุทรปราการ
ไม่ ไม่จำเป็นต้องเป็นบอลไทยลีกนะ
ทุกวันนี้ผมแทบไม่ดูลีกแล้วนะ
อ๋อเหรอ
จริงคือตอนนี้ผมดูแบดดูรถแข่งอะไรก็ได้อะที่มีคนไทยแข่งทำให้เวลาที่จะมาแบบนักเตะคนไหนของลีกอื่นน่ะแต่ถ้าถามว่าเมื่อก่อนชอบอะไรอะชอบฐานอากาศ
อ่า ผมเชียร์ฟุตบอลอยู่3ทีมถ้าเกิดคุณเป็นเพื่อนผมเนี่ยอาจจะเคยเห็นผ่านๆบ้างหนึ่งคือแมนยู
อ่ะ ครับ
สองก็คือสวนกุหลาบ สามคือทีมชาติไทยอันนี้คือสามทีมที่ผมเชียร์นะผมถึงยังไม่มีทีมเชียร์ในไทยลีกแมนยูเนี่ยผมเชียร์ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วส่วนสวนกุหลาบเนี่ยเราแบบเหมือนเขาเรียกว่ามันเป็นทีมที่เราเรียนนะอ่ะเราคุยถึงทีมชาติไทยทีมสุดท้ายที่ผมเชียร์
ครับผม
อันนี้สถานการณ์คล้ายๆสวนกุหลาบเหมือนกันแต่ก็เข้าใจเราเข้าใจได้เพราะเราเห็นพัฒนาการฟุตบอลไทยมาตลอด
พูดงี้ดีกว่าคืออยากให้แฟนบอลไทยอ่ะใจเย็นเพราะว่าผมมองนะเอาผมคนเดียวเลยนะ
อ่า
ผมมองว่ามันต้องอีกสัก2เจน
สองเจนเลยเหรอฮะ
2 เจนลีกไทยมันแข็งแรงแต่ประสบการณ์ในการไปเจอนักเตะที่เก่งกว่าเราอ่ะมันน้อยไปหน่อยทำไมเจถึงอยู่ๆเก่งก้าวกระโดดทำไมอุ้มถึงเก่งก้าวกระโดดก่อนไปมันเก่งอยู่แล้วแต่พอกลับมามันเก่งขึ้นถามว่าทำไมมันเก่งขึ้นคือปกติแล้วอ่ะปีหนึ่งเราจะเจอนักเตะญี่ปุ่นสัก3แมตช์แต่เจมเจอทุกแมตช์ไงพอมันไปเจอญี่ปุ่นทุกแมตช์ทุกแมตช์ประสบการณ์กระดูกที่ต้องชน
อืม อืม ประสบการณ์ รูปแบบการเล่น
มันจะพัฒนาไปอีก
ช่วงสุดท้ายแล้วยังไงคุณนิวมีอะไรจะฝากกับแฟนรายการปราชญ์ป้ายยาไหมครับผม
ก็อยากจะฝากนะให้แบบเชียร์กีฬาไทยนะเชียร์ฟุตบอลไทยเชียร์กีฬาไทยเชียร์นักกีฬาไทยนะครับ
เราต้องไปติดตามเชียร์ที่ไหนครับผม
เพจเชียร์หน้าจอแม่
โอเคครับผม
ป้ายดีเหลือเกินนะครับผมก็ขอบคุณนะก็อย่าลืมติดตามนะเพจเชียร์หน้าจอนะครับก็จะมีทั้ง
<laughs>
Facebook Instagram
ไลฟ์สดวันไหนครับ
ไลฟ์สดเนี่ยก็คือวันศุกร์เวลา 1 ทุ่มนะครับก็อย่าลืมครับเชียร์นักกีฬาไทยไปด้วยกันครับ
มันจะมีประโยคที่เขาพูดเลยประโยคคลาสสิกว่าเหมือนแบบบอลนอกอยู่ในใจบอลไทยอยู่ในสายเลือดเปิดใจลองมาเชียร์ทีมไทยลีกกันบ้างแม้มันอาจจะแบบขรุขระไปบ้างนะแต่ยังไงก็อยากจะลองให้แบบช่วยกันติดตามดูแล้วกันแล้วก็ยังไงก็วันนี้นะใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเหมือนเดิมนะครับก็ยังมีของรางวัลแจกท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมให้พี่นิวถามดีกว่าถามอะไรดี
คำถามนะครับก็คือทีมที่ผมได้พูดในรายการนะว่าผมชอบทีมไหนนะ3ทีมนะครับผมพูดมานะแล้วก็จะได้ของรางวัลของทางรายการไปเลยครับ
ผมใบ้ให้เพิ่มแล้วกันนะครับสำหรับ3ทีมนี้นะไม่ใช่ทีมในเมืองหลวงนะครับถ้าใครรู้คำตอบแล้วก็อย่าช้านะรีบๆตอบกันมาแล้วมาลุ้นรับของรางวัลด้วยกันนะครับผม ถ้าสมมติว่าผู้บริหารสมาคมผู้บริหารโรงเรียนผมได้ยินนะเป็นเรื่องที่แบบเวลาพูดทีก็อาจจะโดนด่าด้วยฟุตบอลสวนกุหลาบเนี่ยหลังๆเนี่ยจตุรมิตรเนี่ยไม่ได้ยิงประตูไม่ชนะไม่ค่อยได้เฮผมไปดูบอลผมอยากเห็นบอลชนะนะผมฝากไว้อย่างนี้แล้วกัน
เนี่ยแล้วกูจะอยู่ยังไง <laughs>
<laughs>